สวัสดีนะครับ test test ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ งานชุดเดือนสิงหาคมนะครับผม สิงหาคม65ชุดนี้ก็ 90% แล้วนะครับผม นะครับงานก็มาถึง 90% แล้ว เหลือนะครับเหลือขัดนะครับ เหลือขัดเก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็ลงสีนะครับ เหลือแค่นี้นะครับชุดนี้ พรุ่งนี้ก็จะเซาะใส่ตัวไหนเป็นกำคอก็จะเซาะใส่กรงไกนะครับ ใส่กรงไกแล้วก็ขัดนะครับขัดเก็บรายละเอียดลงสีนะครับให้ ชุดนี้ก็น่าจะไม่เกินวันที่8นะครับ นะ ว่ามันล่าช้าหน่อยนะพี่นะนะครับเพราะว่าผม ทำคนเดียวด้วยมีธุระด้วยนะครับบางทีก็ติดธุระไปโน่นมานี่นะครับ ไปโน่นมานี่มันก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ มันก็โอเคแล้วครับ 90% แล้วนะครับเหลือแค่ขัดลงสีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับผมลำนี้ก็เป็น ไม้มะลิครับที่ผมถืออยู่นี่เป็นของพี่นาฏอำนาจ ตัวนี้เป็นเซฟข้างซ้ายขวา กับกำคอล่องนิ้ว เซฟข้างซ้ายขวาล่างทองเหลือง นะครับล่างฝั่งทองเหลือง นี่ครับจับปุ๊บชับนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ลูกดอกก่อนนะครับเอา ไม่หลุด ดังหรือเปล่าเนาะทีนี้ โอ้ ฉากทีเดียวไม่หลุดเลย ขาดในครับพ่อ นะครับ test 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 เป็น safe ข้างซ้ายขวานะครับตัวนี้ปลดขวานะครับปลดขวา กด safe ขวาเวลาจะกด safe ข้างต้องใส่ลูกก่อนครับ ตัวนี้เป็นระบบ safety 2ชั้นนะครับ ก็คือ1เป็น safe บน นะครับ safe บนไว้เลยนะครับ safe นก safe นกไว้กด ไม่ลั่น2กด safe ข้างปึ๊บนี่ นะครับเป็น safe ระบบ safe 2ชั้นนะครับตัวนี้ safe 2ชั้น แล้วก็สมมุติเรากดปลดนกลงแบบนี้นะครับกด safe ไปกดยิงไม่ลั่นนะครับเพราะว่ายังติด safe ข้างอยู่ นะครับ ปลด safe ข้างนะครับยิง นะครับ นี่ครับหรือตัวนี้เราไม่ได้ safe ไว้นะครับนี่เรา safe ข้างซ้ายขวาก็ได้ครับ safe ไว้นะครับนี่ safe นะครับยิง ไม่ออกนะครับปลด safe ยิงนะครับ เป็น safe ข้างนะครับตัวนี้ เป็น safe 2ชั้นนะครับ safe บน safe บนกับ safe ข้าง นะครับ ตัวนี้ safe 2ชั้นตัวนี้เป็นงานไม้มะลินะครับตัวนี้ ไม้มะลินะครับเดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดให้พี่เขาก่อนเพราะมันมี รอยแมงมัน นะครับมันเจาะนะครับไม้มะลิเป็นไม้ที่หวานนะครับไม้เนื้อหวานมันหอมหวานนะเหมือนลูกมัน <laughs> ผมว่านะ มอดมันเลยชอบแมงมันเลยชอบเจาะนะครับเดี๋ยวผมอุดให้นะอุดแล้วก็เนียนๆนะครับที่เป็นจุดจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวอุดให้สวยๆเลยนะครับขัดให้เนียนๆนะครับ ล้างทองเหลืองแล้วก็มาลำต่อไป อันนี้เป็นของพี่เฟิร์สนะครับตัวนี้เฟิร์สนะครับ กำคอ ดูก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ของพี่ นิวัฒน์หรือเปล่านะครับนวัฒน์ นะครับตัวนี้เป็นพี่เขาส่งไม้มาให้ทำนะครับตัวนี้ ส่งไม้แล้วก็ชุดรางมาให้ใส่ท้ายกระรางมาให้ใส่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้มงคลนะครับตัวนี้เป็นพี่เขาเป็นทรงกำคอร่องนิ้ว แล้วก็เป็นลำนี้เป็นของคุณพี่ตระกูลการนะครับตัวนี้ลำเดียวนี้สามารถใส่เป็นยิงปลายิงหนูนะครับตัวนี้ พี่ก็สั่งมาตัวนี้เป็นรางยิงหนูนะครับลูกไม้เห็นไหมครับ ร่องมันจะใหญ่ร่อง10 มิล ครับ เวลาจะยิงหนูก็เอารางยิงหนูใส่นะครับเวลาจะยิงปลาก็เอารางตัวนี้ที่แขวนอยู่เนี่ยเป็นยิงปลาใส่ แล้วก็ลำนี้เป็นของพี่ที่โทรมาพี่นรัตน์หรือเปล่าไม่ใช่ป่าวะ ผมจำชื่อไม่ได้ลูกค้านะครับดูรายชื่อก่อนครับ ผมไม่ได้เขียนชื่อไว้ครับอยู่นี่แกโทรมา คำคอประดู่ รางทองเหลืองชัก73พี่แกเอาชัก ช่วงชัก73นะครับตัวนี้ไม่ชัก75นะไม่ชัก80 73นะครับจัดให้นะครับนี่ พี่เขาให้ปิดตรงท้ายนี้ด้วยนะครับนี่ ก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณ ประเสริฐนะครับพี่ก็ตัวนี้คุณ พี่เขาสั่งไปหลายกระบอกแล้ว2กระบอก3กระบอกแล้วมั้งครับนี่นะครับ เป็นลำนี้เป็นกำคอแนบแก้มนะครับตัวนี้ เป็นกำคอแนบแก้มนะครับจะแกะแนบแก้มอย่างนี้ นะครับจับปึ๊บเล็งเนี้ยสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มีลำนี้เป็นของคุณพี่ประกิต พี่สุรกิจไม่ใช่พี่ประกิตพี่สุรกิจ นะครับตัวนี้พี่สุรกิจส่งรางมาให้ผมใส่ท้ายให้นะครับ ส่งรางมา ให้ใส่ท้ายเป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้ นะครับผมจัดให้พี่แจ่มๆแล้วพี่สุรกิจนะครับ นี่ครับเป็นชิงชันนะครับ สวยงามมากครับจับซ้ายจับขวานะครับนี่เข้ามือเลย ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ สุดยอดครับ ชิงชัน นะเป็นที่ไม้ชิงชัน แล้วก็ลำนี้เป็นของพี่อ๋อมนะครับพี่อ๋อมอยู่สกลนี่แหละครับนะครับ ชิงชันเหมือนกันครับตัวนี้เป็นของผมเองนะครับ <laughs> ของผมเองผมว่าจะเอาไปใช้อยู่นี่ยกยิงเป็นไม้มงคลครับ ท้ายนี่เป็นไม้มงคลนะครับ รางตัวใหม่รางที่ใส่ red dot ได้เลยในตัวเลย รางที่ใส่ red dot ในตัวได้ ลำที่ว่างก็มีลำนี้ครับว่างนะครับนี่ เป็นทรงกำคอนี่ว่างหนึ่งลำ รางเป็นแบบนี้นะครับ รางตัวโป่ง ที่ว่างนะครับหนึ่งลำนะครับว่าง แล้วก็ ทรงนี้นะครับทรงนี้ว่างอีกหนึ่งลำนะทรงนี้ก็รางแบบเดียวกันตัวนี้แหละครับนี่นะครับรางแบบนี้แหละครับ มีหนึ่งนะครับมีตัวอันนี้หนึ่งสองนี่ว่างนะครับ แล้วก็ เป็นทรงนี้ครับนี่ทรงหลังอาน3นะครับรางที่3ก็เป็นรางแบบเดียวกันนะครับนี่รางเดียวกันเลยนะครับ มี3กระบอกนี่ครับ นะครับ3กระบอก ที่ว่างนะครับ แล้วก็ลำที่4ตัวนี้ก็ว่างนะครับแต่ตัวนี้เป็นปืนศูนย์นะครับตัวนี้เป็นปืนศูนย์เปิดข้างนะครับตัวนี้ ท้ายเป็นไม้มะเกลือนะครับท้ายไม้มะเกลือศูนย์เปิดข้างนะครับตัวนี้ เป็นท้ายมะเกลือรางประดู่ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกนะครับแต่เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับศูนย์หลัง นะครับตัวนี้เป็นปืนศูนย์นะครับทรงกำคอร่องนิ้วไม้มะเกลือ ว่างครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นมือสอดก็มีของคุณพี่ มือสอดนี่มีของพี่ กรวิทย์ นะครับ มือสอดพี่กรวิทย์นะครับนี่ ประดูนะครับ แล้วก็มี มือสอดอีกลำก็เป็นของพี่วิมลสิ คีรีรัตน์นะครับนี่พี่วิมลคีรีรัตน์มือสอดประดู นะครับจับได้ซ้ายขวานะครับ สองกระบอกนี้จับได้ซ้ายขวา แล้วก็มีลำนี้เป็นของพี่ไม้สักนี่เป็นของพี่โกโก้จังนะครับตัวนี้สั่งมาใน Facebook รางทองเหลือง นะครับรางฝั่งทองเหลืองนะครับตัวนี้เป็นงานจับขวานะครับ จับขวา เป็นงานจับขวาท้ายไม้สักรางประดู่ แล้วก็เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับตัวนี้ เป็นของคุณสันนะครับคุณสั้นนะครับคุณสั้นไม่ใช่คุณสั้นนะครับ แต่ว่ารางที่แรกลูกค้าสั่งเป็นงานดิบนะครับงานดิบท้ายรางท้ายดิบรางดิบนะครับแต่ รางผมลงสีไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมทำสีไปให้แล้วก็เจาะรู ไกเจาะรูปีกเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับลูกค้าสั่งเป็นงานดิบผมลงสีให้แล้ว นะครับ ก็ท้ายเดี๋ยวท้ายเป็นท้ายดิบๆไปให้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคุณสันกำคอล่องนิ้ว ท้ายประดู่ บ้านๆนะครับ ท้ายประดู่บ้านๆเรานะครับเรียวๆ แล้วก็ ลำนี้เป็นของพี่เสือเล็กนะครับเสือเล็กนครแวงเป็นท้ายสักรางประดู่รางฝั่งทองเหลือง นะครับรางฝั่งทองเหลือง นะครับงานจับขวา นะครับจับขวานะครับผม งานจับขวา แล้วก็ลำสุดท้าย นี่เป็นของพี่ชินตึงนะครับ พี่ตึงนะครับกงเลดตัวนี้พี่เขานัดรับอยู่สกลนครเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเซาะ กงไกให้ใส่กงไกนะครับเราก็ขัดเก็บรายละเอียดลงสีเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ ผมมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะครับบางทีบางท่านลูกค้ารอนะครับ รอนานหน่อยนะ รอนานหน่อยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งผมทำคนเดียวนะครับแล้วก็สองเป็นงานละเอียด นะครับ ทำคนเดียวด้วยงานละเอียดด้วยนะครับมันจะเลยล่าช้าหน่อยบางทีก็มีธุระไปนู่นมานี่นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆหน่อย ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่รอนะครับที่สั่งมาแล้วก็รอผมนะครับไม่ว่าจะ ก็คือจะผ่านไปรอคิวนะครับลูกค้าสั่ง ปุ๊บนะครับรอคิว1เดือนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงก่อน ลูกค้าสั่งปุ๊บสั่งสมมุติสั่งวันนี้ ก็รอคิวไปอีก1เดือนสมมุติครบ1เดือนปุ๊บนะครับถึงคิวพี่ ผมก็เริ่มทำให้นะครับ กว่าจะทำเสร็จก็รอประมาณ 1 เดือน มันรวมกันแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ กติกาของมันนะครับ ก็คือรอคิว 1 เดือนนะครับ รอผมทำเสร็จอีกเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าชุดละ 1 เดือนนะ ชุดละ 1 เดือนมันถึงจะเสร็จนะครับ ก็เป็นรวมกันแล้วก็ประมาณ 2 เดือนเสร็จ นะครับได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย เซฟซ้ายขวา ไม้มะลิด เซฟซ้ายขวานี่ครับ ไม้มงคล นี่ครับ งานเขาประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวลงสีนะครับ มันก็จะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีมันจะเข้มขึ้นนะครับ สีมันจะเข้มขึ้น นะครับ สีเนื้อไม้มันจะเข้มขึ้นอีกทีนึงนะครับ มันจะไม่ได้ซีดแบบนี้นะ ก็ยังมีว่างอยู่นะไม้ก็พอมีนะไม้ก็พอมี นะครับไม้มะลิดก็ยังพอมีอยู่นะนี่ มะลิดพิษมันร้ายนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เข้าติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมาทางไลน์ได้ ID ไลน์ 098 625 3806 นะครับ ID ไลน์เบอร์โทรอันเดียวกันเลย Facebook อิสระภาพ ถ้าทักมาทางเพจก็ช่างเสอิสระภาพหน้าไม้ยิงปลานะครับ ทางเพจทักมาได้หมดนะครับ ทางไหนก็ผมมีทุกทางนะครับ มีตัวตนจริงนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ได้ชัวร์1,000,000%นะครับ ได้ชัวร์1,000,000%แต่นะครับมันจะ แต่ว่านะครับมันจะช้านะครับ งานมันจะช้านะครับ ถ้าสั่งกับผมก็คือ แต่ได้ชัวร์แน่นอนนะครับ เรื่องชัวร์นี้คือชัวร์100%นะครับ ชัวร์100%แต่มันจะช้าหน่อยเพราะว่าผมทำคนเดียวบางทีก็ไปธุระนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ มันก็ ยืดเวลาออกไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ ทำไมไม่ถึงถ้าปกติผมจะทำทีละกระบอก2กระบอกแบบนี้นะมันไม่ทันลูกค้านะ ถ้าทำแบบทีละกระบอก2กระบอกนะ ทำแบบนี้ก็โอเคหน่อยนะ เพราะว่าส่งทีก็ประมาณ10กว่าท่านแบบนี้นะครับ ช้าก็ช่างมันนะครับ แต่ เวลาเราส่งไปชุดหนึ่งก็มันทันกับลูกค้าที่ลูกค้าสั่งนะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ